อึใส่ที่นอนทำไม เดี๋ยว ไม่ไหวเลย ผิดไหม ชาบูทำไมทำอย่างนี้ อีกกองบักใหญ่เลย เนี่ยที่นอนก็ไม่มีแล้วฉี่ใส่ เหม็นตุ๊บเลยที่นอนก็ไม่มีโทษไหม ทำผิดไหม ขอโทษ ต้องลงโทษเราก่อนนะ โอเคไหมมา มือมา มือตีด้านนี้เอาด้านนี้ ตี ตี ห้ามอึใส่ที่นอนอีกเข้าใจไหม ปวดอึต้องไปปลุกตา โอชิบอกพี่เขาหน่อยดิ ชี้ทำไมบอกพี่ ห้ามอึใส่ที่นอน ห้ามอึใส่ในห้อง นี่จะโดนตีเป๊ะอย่างนี้เลยใช่ไหม โอชิขอมือหน่อย ขอมือขอมือ มา ติดไหมด้านนี้ ตี มายังไม่เก่งเลยบางฝึก ห้ามนะข้างหน้าเราโดนตีเอ๊ะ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 โอ๊ะอย่างนี้เลย ห้ามอึใส่ห้องต้องปลุกตาโอเคไหม
ไปแอบอยู่
น้องบ่เฮ็ดอีกแล้ว เฮ้ยเขาสิบ่เกี่ยวเด้อ เขาสิบ่เกี่ยวเลย น้องบ่เฮ็ดอีกแล้ว ข้าวปั้นก็บ่เกี่ยวเด้อ
<laughs> กลัวอะไรลูกเออ <laughs> โอ้ยกลัวที่สุดก็ตัวนี้แหละโนริ